นะตอนนั้นตอนนั้นผมไป ไปทำงานที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วขากลับอ่ะผมนั่งกันในรถประมาณกี่คนอ่ะ สี่ห้าคนแบบนั่งซ้อนตักกันเลยนะแล้วขับรถ
อืม
จากน่าจะเป็นสมัยก่อนโอ้ยพี่น่าจะเป็นเป็นเอ่อ ที่ดุสิตธานีบับเบิ้ลสมัยไม่แน่ใจพี่จำได้ว่าดิส
อ่าอ่า
ก่อนบับเบิ้ล
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
แล้วไปเที่ยวกันหรือตอนนั้นผมทำงานแบบไม่รู้จำไม่ได้แล้วขากลับ ก็กลับกันตีสองตีสามสมัยก่อนมันปิดดึกใช่ไหมพี่แล้วก็ขับรถมานี่เลยพี่ตรง ซอยที่อยู่หลังธนาคารกรุงเทพไอเนี่ยไอสาขาใหญ่อะที่ถนนสีลมอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
มาจากสาทรไงพี่เพราะบับเบิ้ลมันเอ้ยเออบับเบิ้ลมันอยู่ที่ดุสิตธานี
ครับ ครับ
เข้าสาทรใช่ไหมพี่แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอยนั้นจำได้ว่าจะไปส่งเพื่อนแถวๆนั้นสมัยก่อนบ้าน
กี่ปีมาแล้วพี่เว่นกี่ปีมาแล้วครับ
แดมแม่งยี่สิบกว่าปีมั้งพี่
ยี่สิบกว่าปีมาแล้วครับทุกคนมามาผมชอบผมชอบผมชอบ
ใช่ไหมพี่แล้วก็แล้วโอเคนั่งกันแล้วผมขับรถไงใช่ไหมแล้วก็นั่งกัน นะมีผมแล้วสักคนนั้นข้างผมเนี่ยข้างซ้อนสองแล้วข้างหลังอีกสามคน มาก็
อ่าอ่า
ขับขับเข้ามาในในในที่จะลัดออกไปออกถนนสีลมฮะจากสาทรพี่นะไปลัดออกถนนสีลมด้านหลังตึกตึกไอ้นี่เลยด้านด้านหลังของธนาคารกรุงเทพเลยผมจำซอยนั้น
ครับ ครับ
ชื่อซอยละลายซับอะไรแถวๆนั้นนะพี่
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่า
ซอยละลายซับอ่าก็ขับเข้ามาโอเคมันก็จะเป็นแบบว่าพอเราเข้ามาในซอยตรงไปเสร็จเลี้ยวซ้ายมันจะไปเจอสามแยกใหญ่อ่าสามแยกในซอยนะพี่นะแล้วก็เลี้ยวขวา ไอตอนที่ผมเลี้ยวซ้ายมาก็ไม่มีอะไรพอเลี้ยวมาผมก็เอ๊ะคือมันที่สมัยก่อนมันก็ไม่ได้สว่างแบบสมัยนี้นะมันก็แบบสลุมันสลัวสลัวหมดทั้งซอยอ่ะ
อืม
ผมก็ขับเฮ้ยอะไรวะอยู่ตรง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 สามแยกเลยตรงกลางเลยแล้วลอยลอยอยู่ผมก็เอ๊ะอะไรลอยอยู่วะเออโทษทีนะพี่
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ก็ ก็แบบไม่เป็นไรพี่เพราะว่าขับมาแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ต้องเลี้ยวพอขับเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆปุ๊บเชี่ยพี่แม่งหัวคนหัวเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย
หัวคนแม่งลอยอยู่กลางสามแยก
หัวเปล่าๆเลยนะ
กลางสามแยก โอ้โหนี่พูดยังขนลุกเลย
หัวล้วนๆไม่มีตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แม่งลอยอยู่ เป็นหัว ดูรู้เลยว่าเป็นหัวแต่เป็นผู้ชายนะ
ครับ
ผมก็เชี่ยทำไงดีวะกลับรถก็ไม่ได้พี่สมัยก่อนตอนแม่งแบบพี่วิ่งกันได้สวนสองคันมันไม่
อ่าอ่า
อ่า
สมัยนี้มันขยายอ่ะ ผมก็
อ่า
ใจก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดเลยเลยเพื่อนก็นั่งเงียบกันหมดนะผมก็เอ๊ะเอาไงดีว่าจะจะตรงไปจะเลี้ยวหรือจะกลับรถช่างแม่งไหม ขับไป พอไปถึงตรงสามแยกแล้วผมต้องขวาใช่ไหมแล้วก็รออยู่กลางสามแยกแล้วมันใกล้ๆกระจกเนี่ยมันก็เหมือนผ่านหน้ากระจกมาแล้วตอนที่เราเลี้ยวมันก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ขวา
<laughs>
พูดไปขนลุกไป
เชี่ยขนลุกเลย ขนลุกเลยอะ
ผมก็ขับผมก็ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพอตั้งซอยได้ผมเหยียบปื๊ดออกไปเลย พอเลยไปปุ๊บไปถึงถนนสีก็เริ่มสว่างแล้วใช่ไหมพี่ในรถผมก็งง
ครับ
อ่า
ในรถไม่เงียบสนิทเลย ผมก็ผมก็ขับจริงๆเขาทักใช่ไหมพี่
ครับ
พอเลยไปแล้วก็หัน
ใช่ใช่ใช่
ผมก็หันไปถามว่าเฮ้ยผมจะหันไปถามว่าเฮ้ยใครเห็นไหมหน้าทุกคนแบบผู้หญิงน้ำตาไหลอ่ะ
โอ
นอก้นั้นเนี่ย นั่งแบบหน้า
คือ กันหมดเลย
ทุก เห็นหมดทุกคนพี่ ขนลุกคือแม่งเห็นกันหมดทุกคนผมไปแบบว่าเชี่ย พอหลังจากตรงนั้นผู้หญิงร้องแม่งเฮ้ยเชี่ยแม่ง แบบน่ากลัวมากตอนแรกผมนึกว่าผมเห็นคนเดียวอะเพราะธรรมดาครับ
ครับ
ผมก็ แม่งผมไม่กลัวผีไงแต่ตอนนั้นแบบ
อ่า
อ่าอ่า
ผมว่าแม่งชัดเกินอะคือ
อ่า
เฮดดีเฮดดีพี่
อ่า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 
<laughs> ที่
ก็แบบอ่านผมก็โอ้แต่พออ่านหน้าเพื่อนนี่โอ้โหใจแป้วจริงพี่เพราะว่าแต่ละคนคือพี่หน้าคนเห็นผีอะแล้วพูดแล้วก็
ครับครับ
อ่าอ่า
กลัว ผู้ชายก็ช็อกแต่ผู้หญิงนี่ร้องไห้อะพอเลยตรงนั้นไปแม่งกรี๊ดกันผมแบบโอ้ตายอันนั้นอันนั้นโหดสุดในชีวิตเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะพี่เว้น
โอ้
มันอุกอาจมากนะพี่กลางเมืองเลยนะ
กลัวว่ะ
อุกอาจ
โอ้
กลางเมืองแล้ว
มาก
ไม่
แล้วคิดดู
คือ
แม่งลอยอยู่ตรงเนี้ย
สมัยนู้น อ่ายี่สิบปีแล้วพี่มัน สิบกว่าปีอะอย่างน้อยเกือบยี่สิบปีอะพี่
มันก็คือแต่มันก็ถือแบบเข้ายุคยุคใหม่แล้วไงมันคือยุคมันไม่ได้ยุคโบราณขนาดนั้นไง
โหดมาก ใช่
นี่ถือว่าเป็นการหลอกที่แบบอุกอาจมากอะ
คือ โคตรโหด โหดพี่จริงๆเพราะว่าถ้าผมเห็นเดียวนั่นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
มาก
ครับ
นี่นั่งกันอยู่เดี๋ยวก่อนนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนน่ะ
เออหกคนเห็นพร้อมกันเนี่ย
เลยใช่โดยโดยที่ ที่เจอไม่มีใครพูดเลยสักคำ แล้วแต่ละคนเห็นแบบ น่ากลัวนะ